ดวงชะตาวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำพยากรณ์ชะตาโดยละเอียดสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวมการควบคุมพลังและความกล้าหาญให้ถูกที่ถูกทางสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร วันนี้เป็นวันที่พลังงานในตัวท่านจะพลุ่งพล่านเป็นพิเศษ ดาวอังคาร สาม ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน โคจรร่วมกับดาวอาทิตย์ที่อ่อนกำลัง เจ็ด สภาวะนี้กระตุ้นให้เกิดความรู้สึกอยากลุกขึ้นสู้ อยากแข่งขัน อยากแสดงออก และอยากผลักดันสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จอย่างรวดเร็ว พลังงานนี้เปรียบเสมือนดาบสองคม หากใช้ด้วยสติและปัญญาก็จะสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่หากปล่อยไปตามสัญชาตญาณอาจนำไปสู่ความขัดแย้ง และการตัดสินใจที่ผิดพลาด พลังอุบาทของวันเตือนว่าความใจร้อนของท่านในวันนี้ อาจเป็นชนวนของหายนะได้โดยตรง ความท้าทายของท่านคือการเปลี่ยนความก้าวร้าวให้เป็นความกล้าหาญเชิงกลยุทธ์ โดยอาศัยปัญญาจากดาวพฤหัสบดีเป็นเครื่องนำทาง การงานเปลี่ยนพลังแห่งการต่อสู้เป็นการสร้างสรรค์ ท่านจะรู้สึกกระตือรือร้น และมีไฟในการทำงานอย่างเต็มเปี่ยม นี่เป็นโอกาสดีที่จะจัดการกับงานที่ทั่งค้าง หรืองานที่ต้องใช้พลังงานสูง อย่างไรก็ตาม ขอให้ระวังการแสดงออกที่แข็งกร้าว หรือตรงไปตรงมาเกินไปกับเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา ซึ่งอาจสร้างศัตรูโดยไม่จำเป็น พยายามเปลี่ยนพลังแห่งการแข่งขันไปสู่การผลักดันโครงการให้สำเร็จลุล่วงด้วยความรวดเร็วและเด็ดขาด การลงมือทำอย่างจริงจังจะน่าประทับใจกว่าการโต้เถียงเพื่อเอาชนะ หากต้องเผชิญหน้ากับปัญหา ให้มุ่งเน้นไปที่การหาทางแก้ไข ไม่ใช่การหาคนผิด การเงินกล้าได้กล้าเสีย แต่ต้องอยู่บนฐานของข้อมูล สภาวะของดวงดาวส่งเสริมให้ท่านมีความกล้าในการลงทุนหรือเสี่ยงโชค แต่ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อการตัดสินใจนั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานของการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างดีแล้วเท่านั้น ไม่ใช่การทำตามอารมณ์หรือความรู้สึกชั่ววูบ มีเกณฑ์ต้องเสียเงินไปกับเรื่องยานพาหนะ การซ่อมแซมเครื่องจักรหรืออุปกรณ์กีฬา ขอให้ระวังการใช้จ่ายเงินเพื่อการแข่งขันหรือเอาชนะผู้อื่น ซึ่งอาจนำไปสู่หนี้สินได้ในภายหลัง ความรักลดความร้อนแรง เพิ่มความอ่อนโยนสำหรับคนมีคู่ พลังงานที่มากล้นอาจแสดงออกในรูปแบบของความหึงหวง ความต้องการเป็นเจ้าของ หรือการแสดงอารมณ์ที่รุนแรง ซึ่งอาจทำให้คนรักรู้สึกอึดอัดได้ พยายามเปลี่ยนพลังงานนี้ไปสู่การปกป้องดูแล และแสดงความรักอย่างกระตือรือร้นแทนสำหรับคนโสด ท่านจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจเพศตรงข้ามอย่างมาก โดยเฉพาะกับผู้ที่ชื่นชอบคนที่มีความมั่นใจและกระฉับกระเฉง แต่ขอให้ระวังความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นอย่างรวดเร็วและร้อนแรง เพราะอาจจบลงอย่างรวดเร็วเช่นกัน สุขภาพ ระวังอุบัติเหตุและอาการอักเสบ ท่านมีพลังงานทางกายสูงมากในวันนี้ เหมาะแก่การออกกำลังกายหรือเล่นกีฬา แต่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาท เช่นของมีคม ไฟ หรือความร้อน นอกจากนี้ยังต้องระวังอาการอักเสบต่างๆในร่างกาย กล้ามเนื้อฉีกขาด หรือความดันโลหิตสูง ควรหาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ช่วยให้ใจเย็นลงบ้าง เพื่อไม่ให้ร่างกายตึงเครียดจนเกินไป อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ความขัดแย้งและการแตกหัก อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของท่านคือความใจร้อนและไม่ยอมคนของตนเอง พลังอุบาทอาจทำงานผ่านคำพูดที่ไม่คิดของท่าน ซึ่งอาจเปลี่ยนเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ และนำไปสู่การแตกหักกับคนสำคัญได้ง่ายๆ จงจำไว้ว่าการชนะทุกครั้งไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป บางครั้งการยอมถอยหนึ่งก้าวอาจทำให้ท่านก้าวต่อไปได้ไกลกว่าเดิม คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข เปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามพลัง การงาน หากรู้สึกหงุดหงิดหรืออยากปะทะกับใคร ให้ลุกขึ้นไปออกกำลังกายสั้นๆ หรือหางานที่ต้องใช้แรงทำแทน การกระทำที่เด็ดขาดในช่วงยามเดช สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบสองนาฬิกาจะส่งผลดี แต่ต้องมั่นใจว่าเป็นการตัดสินใจที่ผ่านการไตร่ตรองแล้ว การเงินก่อนลงทุนที่มีความเสี่ยง ให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือหาข้อมูลให้รอบด้านที่สุด ไม่เชื่อคำยุยงของผู้อื่น ความรักชวนคนรักไปทำกิจกรรมที่ได้ใช้พลังงานร่วมกัน เช่น เล่นกีฬาหรือทำงานบ้าน จะช่วยระบายพลังงานในทางที่สร้างสรรค์ การแก้เคล็ดทำบุญด้วยการบริจาคโลหิต หรือบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลทหารผ่านศึก จะช่วยลดทอนพลังงานด้านลบของดาวอังคารได้ การสวดมนต์บทอิติปิโส เกินอายุหนึ่งจบ จะช่วยสร้างเสริมสติและทำให้ใจเย็นลง